What you want?
สวัสดีจ้า พบกับ i-เมาส์ Channel อีกตามเคยมื้อนี้ มีนัด เที่ยวที่ไอดินโฮมสเตย์จันทบุรี เดี๋ยวเรามาเบิ่งบรรยากาศกันเนาะดีดีจะบอกให้ ไปเบิ่งกันเลย นี่คือบรรยากาศห้องพัก จะมีน้ำมีสไลเดอร์ให้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไอดินโฮมสเตย์ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้เห็นภูเขาเลย วันนี้มา10 คน บรรยากาศดีนี่บรรยากาศของพัก
ไปกินข้าวเที่ยงแล้ว
ตูน เที่ยงจะไปกินข้าวกัน นี่สมาชิก นี่จะไปกินข้าวเที่ยงกันละ
เปลี่ยนชุดเลยแล้วจะถ่ายรูปสวยก่อน
ความปลอดภัยเขาก็มี นี่ทางไปกินข้าว โอ้บรรยากาศดีค่ะปะ ลูกอาหาร อันนี้มันอิ่มแล้วเด้ นี่อาหาร นี่ทีมงานสาวสวย สาวสวยแห่ง แดนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ดู มันโพสท่าหรือมันพลาดท่าวะนะ มีแต่เขาเราอยู่ไหน เราอยู่นี่
ถ่ายรูปให้หน่อย แต่เขาเราอยู่ไหนอันโพสต์พี่ก็งามเนี่ย
โอนเอ้ย โอนฝาอยู่ไหน
ได้แล้วป่ะ
โอเค
ได้เวลาไปดูเหยี่ยวแล้วไป ดูกัน ตามมา ไป
นี่ถ่ายคนตอนนี้ก่อนเลยที่แรก
นี่มา ตามมา
ไปทางนี้ไปทางนี้
ขอให้ไปขึ้นนู่น
เอารับเหรอ หนูนึกว่าจะได้ขึ้น
ได้เวลาไปดูเหยี่ยวแล้ว บรรยากาศ
เมื่อกี้ ไม่ใช่ น้องวินเมื่อกี้บอกให้ไปอยู่ตรงนู้นมันจะได้ถ่ายรูปได้ถูกไหม
ได้ครับได้ เอ ฝน เอาเขาถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว เออ
ไม่ได้พี่ไม่เข้ากล้อง
แอบถ่ายกับแอบ วิดีโอนะถ่ายวิดีโอนะ
เอายังถ่าย
มาถ่ายวิดีโอกันนะ ได้เวลาขึ้นแพไปดูเหยี่ยวแดงแล้ว ถ่ายมาถ่ายมา เย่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 
พอยังครับ
เดี๋ยวจะมี music นะ ต้องถ่ายอีกนะ music อ่ะ โอเคป่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาล่องแพนะคะ อยู่ที่จันทบุรีนะคะ วันนี้เราอยู่กับไอดินโฮมสเตย์นะคะ ดูบรรยากาศค่ะทุกคน
ดูหลังเพื่อนค่ะทุกคนดูหลังเพื่อนค่ะ
ดูหลังเพื่อนค่ะ
นี่
เรากำลังจะไปให้อาหารเหยี่ยวนะคะ แล้วเราก็นั่งอยู่ตรงข้างลำโพงค่ะ ขอสาวบางโพเลยจ้ะ
ทำให้ผมต้องรักเธอทุกๆวันผมอยากเจอและจะเจอแต่หน้าเธอตอนนี้พี่ไปอยู่ไหนตอนนี้พี่อยู่ห้องใครแต่ของผมลองลอยไป one two three go เด็กก็รักเป็นไหมพี่เดี๋ยวในคนนี้มันก็โตแล้วไปผมสาว one two three เด็กก็รักเป็นไหมพี่
เย่
เดี๋ยวในคนนี้มันก็โตแล้วไปพี่ยังจะวางเอาไว้แล้วก็จับเอาไว้นะนี่ไม่ใช่กันแต่มาเป็นแฟนผม
สวยมาก นู่นเหยี่ยว ตัวเท่ามด
โอ้โห
เอ๊ะเอ๊ะ
สวัสดีคุณแม่ด้วยนะจ๊ะช่วงนี้ ไปไป ใส่ผ้าปิดปากเอาไว้ เฮ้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  One two three four ก็รักเป็นไหมพี่เดี๋ยวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วป่ะพี่ยังจะวางเอาไว้นะก็ทำเอาไว้นะนี่ไม่ใช่การพูดแต่มาเป็นแฟนผมซะ Go go เด็กก็รักเป็นไหมพี่เดี๋ยวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วป่ะพี่ยังจะวางเอาไว้แล้วก็ทำเอาไว้นะนี่ไม่ใช่การพูดแต่มาเป็นแฟนผมซะ เออาเออาก็ว่าผมเด็กผมเด็กแต่ว่าผมเด็กผู้ใหญ่กินง่ายเพราะผมไม่ผิดเป็นพี่จะมาเหมือนแต่ว่าผมไม่เก็บแค่ความโอกาสพี่อยากได้นะพี่ไม่มีใครนอกพอได้ไหมอยากเธอไปเรียนรีบบางซ้ายตอนพี่หายไปลืมมันจะใจหายอย่ามาทำไปแล้วแล้วพี่ก็
เอา
ฮะ เบาลงอีกเขาบอก
อะไร
เล่นได้กันเลย ขอเพิ่มเสียง เพิ่มหรือเบา
เพิ่มหรือเบา ทันทีเลย
ไม่เอาไม่เอาหนูก็บอกไม่เอา
เขาไม่ได้ยิน
อ๋อไม่ได้ยิน
เขาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวเขาหูจะแตกหรือว่าเขา ไม่ได้ยินมาพี่มันสุดแล้วโทรศัพท์อ่ะ ได้นะ เพิ่มเสียง มันดังไปหรือว่าแน่ใจ
นึกว่ามันดัง
นี่ตอนนี้ผมบุกพาเลยทั้งนี้ตัวในสายใหญ่เอาผมจะมีแค่พี่และฟ้าที่ผมจะขายใจผมคงงองแงเธอก็ว่าคุณที่สายใจพี่มาทำให้ผมเธอทำให้ผมหลับ ทุกๆวันผมอยากเจออยากจะเจอแต่หน้าเธอตอนนี้พี่ไปอยู่ไหนตอนนี้พี่อยู่ห้องไหนผมหลักลอยไปว่าชูที่ก็ที่ก็รักเป็นไหมพี่เดี๋ยวในคนนี้มันก็โตแล้วป่ะ อยากจะบอกเอาไว้นะก็จำเอาไว้นะนี่ไม่ใช่การพูดแต่มาเป็นแฟนผมสาว พี่ก็รักเป็นไหมพี่เดี๋ยวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วบ้างอยากจะบอกเอาไว้และก็จำเอาไว้นะ นี่ไม่ใช่การพูดแต่มาเป็นแฟนผมสาว อีสานเขาว่าผมติดแต่ว่าผมติดโอ้ยยินได้เพราะผมไม่ผิดที่เธอเหมือนแต่ก็ผมไม่แค่ความผูกพันเพียงอยากใจรักที่มีใครนำพอได้ไหมอยากโทรไปผมรีบฟังท้ายตอบปิดท้ายไปลุกมันใจหายนี่ก็รักเป็นไหมพี่เดี๋ยวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วบ้างอยากจะบอกเอาไว้และก็จำเอาไว้นะนี่ไม่ใช่การพูดแต่มาเป็นแฟนผมสาว นี่ก็รักเป็นไหมพี่ เดี๋ยวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วบ้างอยากจะบอกเอาไว้และก็จำเอาไว้นะนี่ไม่ใช่การพูดแต่มาเป็นแฟนผม สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะช่วงนี้ One two three go มีไม่ใส่เอานะคะช่วงนี้ ถ้าร้อนก็อย่าลืมหลบไปหลบที่ร่มด้วย ย่อไว้สายย่ออยู่ไหนย่อไว้ อยากจะบอกว่าวันนี้น่ารักทุกคนเลยไม่กลัวแดดกันเลย สู้ๆนะจ๊ะ วันนี้ขอบคุณนะฮะไปยังนะฮะเจ้าภาพนะครับผมแสงสปอร์ตนะขอบคุณทีมงานพ่อนาคแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่มาร่วมสนุกด้วยกันนะครับในรอบบ่ายวันนี้ขอบคุณไปอย่างสูงเลยก็แล้วกันนะฮะ ขอบคุณไปยังทีมงานเจ้าภาพด้วยวันนี้ อันนี้ไปยังคุณพ่อด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ สาวหัวเผลอด้วย อาจารย์ไข่กับอาจารย์ไข่ รับติปจากคุณพ่ หน่อยเร็ว เดี๋ยวถ้าให้ดีนะผมจะหาไม้ให้
เย็นเย็น
แม่จะถึงหรือเปล่า ติ๊บก็อยากได้
พี่เขาชอบแบบนี้
บอกแกเปลี่ยนเพลงหน่อย
ข้างหลังเขาชอบปะ ไม่รู้ว่าป้าชอบ ไหนว่าเหี่ยว
ตูนจะตกน้ำ
จัดให้พี่เขา ให้หนูเลือกเพลงไม่ได้แล้วตอนนี้
โอ้ยผมมาเป็นสิงโต ผมมีอ้วนมาเป็นสิงโต มันนั่งลงแล้ว อุ้ยอ้วน
แต่ที่เราอยู่อ่ะ
พุ่นไปขึ้นกล้วยพุ่น
ไปพ่อ
เฮ้เรือเขามาหับ
ยุ้ย มาล่าฉันจะจับเรือไปกับแก ฉันจะลอยจับเรือไปกับแกมารับฉันด้วย เอาไปตืม ชิด อุ้ยหมัดไม่ขับดาบใช่ไหมเจ็บนะ เข่าดาบ เจ็บแม่งอะ รับด้วย
มาเร็วๆ
แล้ว
เอา
อยากเล่นแต่ไม่กล้าหรอกกลัว มันผาดโผนเกินไป
อยู่เร็ว
ไม่หน่อยด่า
ๆตะย่านคักสองคนน่ะ
มันเจ็บแน่นะเหมือน ฝรั่งเบิร์ด อันนี้ฝรั่งกูเจ็บให้กัน ก็ต้องเอาไปข้างขาที่เจ็บอ่ะ
อ่ะ
ไปลากไปกับเขาไป เอาหน้าไปก่อน
จะขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้น พายไปทางไหนวะ
เดี๋ยว ไปอยู่ข้างหน้าเลย
คนละข้างบวกไอ้
มาตีกีตาร์เนี่ย
มันจะพายได้ไหม
เอาเธอทำไมเราพายได้อะ
กินน้ำแม่ทำไม
ได้แล้ว
เดี๋ยวผู้เดียวไม่ได้เด้
ตรงนี้น้ำอ่ะ
อย่าไปติดตกแม่เลย
นี่อันนี้มือคำ ปู ปลากุ้ง
แล้วปูมันแก่ยังไง
บุฟเฟ่ไม่อั้นครับ
เอายัง
เอาทั้งสะแข้งสมัด
อืม
เอายัง
มันจะเสียจอเดี๋ยว
เดี๋ยววางแล้วค่อยหยิบ
มา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ไอดินโฮมสเตย์วันนี้เราจะมาทานมื้อเย็นกัน วันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ อันนี้เป็นกุ้งลายเสือ นี่ตัวใหญ่มาก ดูจากหน้าได้ ดูจากหน้า
ตัวใหญ่เท่าหน้า
นะคะ และนี่เมนูนี่เลยปู ปลากระพงทอดน้ำปลา
เออ
และนี่ค่ะปลากระพงทอดน้ำปลา กุ้งใหญ่มาก และนี่เลย ทอดมันปลาเห็ด อ่ะมากินก่อนเลย signature มากินก่อน
มา
เอากินดิ เนื้อแน่นมาก
แน่นกว่าเนื้อกูอีก กุ้งเสือก็กุ้งเสือเหอะแน่นกว่าเนื้อกูอีก
ใหญ่มาก ดู
มาดู
คุณขาดูค่ะ
เก็บแห้งไว้ลองคาราโอเกะเลยนะ
มัด
ต้องมองแบบหยาบๆ
อืม ฟิน ฟินฟินฟิน
เอาดูความใหญ่ดูความใหญ่เหมือนรีวิวครีมเลย
อ่ะ อืม หมึกยังไม่ได้อ่ะ สองตัวอยู่ นี่อากาศตอนเช้า ดีดี นอนในน้ำดีดี นี่คืออะไรคุกกี้ไก่ คุกกี้ไก่ เนี่ยเหรอสมัยคุกกี้ไก่ สมัยเด็กน้อยเอ้ยสมัยใด ขอดูก่อนมันเป็นยังไง มันเป็นจังไดคุกกี้ไก่ อ๋อนี่เหรอ แต่พ่อสอใดเนาะ เนี่ยเป็นจังเสียคุกกี้ไก่ คนสมัยเก่าเขาเอิ่นคุกกี้ไก่ ต่อด้วยวัดสีน้ำเงิน
เนี่ยตรงเนี้ย แกเข้าใจไหมเหมือนเขาค้อน่ะ ที่ให้แฟน
เรื่องถ่ายจะเมื่อแล้ว อันนี้มาคุ้มวิมานบ่เอิญคุ้มวิมาน
เนินนางพญา
มาเบิ่ง เนินนางพญามาตามมาเบิ่ง
นู่นจังไดเนโอ้ยวิว
พูดนะ ตกหลังใจ เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง ดูทะเล หมุนไป สวยปะ มื้อนี้สิบ่กินข้าวกินบรรยากาศอย่างเดียวพออิ่มแล้ว ไว้โอกาสหน้าเจอกันนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่รอบหน้า ตอนนี้จบที่คุ้มวิมานนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า